The Truth เจาะลึกจริง
อนุทินเสียหน้า เอาใจภูมิธรรม เปิดลึกผลการเลือกตั้ง2ครั้งล่าสุด จับผู้ว่าเชียงรายเส้น พบเพื่อไทยพลิก แพ้ก้าวไกลยับ ภูมิใจไทยสดแห้วไร้สสจากที่อนุทินแห่งพรรคภูมิใจไทย ควงภูมิธรรมของพรรคเพื่อไทย ร่วมในการลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอเทิง โดยในวันนั้นก็คือวันที่ 24 สิงหาคม ไม่พบเจอกับผู้ว่าราชการ ที่ก็มีการรายงานว่ามีการไปปฏิบัติภารกิจอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอพญาเม็งราย ก่อให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าตามมาค่ะ ถึงการถามหาผู้ว่าราชการ โดยผ่านมา 3 วัน คือวันที่ 26 สิงหาคม 2567 กระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการออกหนังสือด่วนที่สุดเรื่องให้ชี้แจงข้อเท็จจริง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ไม่ประจำในพื้นที่เพื่อบัญชาการเหตุการณ์ และเร่งแก้ไขปัญหาและตลอดทั้งวันไม่มีการประสานงานเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง สาเหตุของการไม่อยู่ในพื้นที่ ทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มีการสั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเร่งดำเนินการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย รายงานผลชี้แจงข้อเท็จจริง และสาเหตุที่ไม่อยู่ในพื้นที่ภายใน 3 วัน มีการลงนามค่ะ โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นั่นเองค่ะที่ทำให้เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นประเด็นดราม่าลุกลามบานปลายว่ารัฐมนตรีลุแก่อำนาจหรือไม่ ทั้งที่ในวันเดียวกันก็ปรากฏถึงการลงพื้นที่ของผู้ว่าจังหวัดเชียงราย นายพุทธิพงศ์สิริมาศที่อำเภอพญาเม็งราย จึงเป็นคำถามต่อรัฐมนตรีนักการเมืองโดยเฉพาะนายอนุทินว่าทำไมถึงไม่ตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน หรือเป็นเพราะรู้สึกเสียหน้าหรือเพื่อเอาใจนายภูมิธรรม ซึ่งทีมข่าว The Truth ค่ะจะพาไปดูผลการเลือกตั้ง2ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาของพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2566 จากผลการเลือกตั้งปีนั้นในพื้นที่จังหวัดเชียงราย จากที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดค่ะ 944,019 คน ผู้มาใช้สิทธิ์มีจำนวน 721,807 คน คิดเป็น 76.46% และก็มีผลคะแนนออกมาดังนี้ เขต 1 นับแล้ว 100% อันดับ 1 นายชินวัตร ชินอนุวัฒน์ พรรคก้าวไกล 38,395 คะแนน อันดับ 2 ร้อยตำรวจเอกธนรัตน์ จงสุทธนามณี พรรคเพื่อไทย 34,866 คะแนน และอันดับที่ 3 นายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษ พรรคภูมิใจไทย 15,508 คะแนน ส่วนเขต 2 ค่ะ นับ 100 คะแนน อันดับ 1 นางสาวปิยรัตน์ ติยะไพรัตน์ สสพรรคเพื่อไทย 55,778 คะแนน อันดับ 2 ดร.รัตนวัฒน์ พุทธจันทร์ พรรคก้าวไกล 33,085 คะแนน และอันดับ 3 ค่ะ 10 ตำรวจตรีชมชาติ กัปปะหะ พรรครวมไทยสร้างชาติ 2,738 คะแนน และเขต 3 อันดับ 1 ค่ะ นายท้ากูล ยะแสง พรรคก้าวไกล 25,056 คะแนน อันดับ 2 นายวิกรม เตชะธีรวัฒน์ พรรคเพื่อไทย 23,384 คะแนน และอันดับ 3 พลตำรวจเอกรัชพล น้อยช่างคิด พรรคพลังประชารัฐ 15,091 คะแนน ส่วนเขต 4 ค่ะ อันดับ 1 นางสาววิสารดี เตชะธีรวัฒน์ พรรคเพื่อไทย 39,589 คะแนน อันดับ 2 นายเจริญบุญเลิศ พรรคก้าวไกล 25,502 คะแนน และอันดับ 3 นายสุรสิทธิ์ เจียมวิจักร พรรคชาติไทยพัฒนา 19,199 คะแนน เขต 5 อันดับ 1 ดร.เทิดชาติ ชัยพงศ์ พรรคเพื่อไทย 35,162 คะแนน อันดับ 2 นายรังสรรค์ วันชัยธนวงศ์ พรรคภูมิใจไทย 27,073 คะแนน และอันดับ 3 นายศิริวัฒน์ นาโพลงาม พรรคก้าวไกล 18,181 คะแนน เขต 6 ค่ะ อันดับ 1 นางจุฑารักษ์ ขันสูธรรม พรรคก้าวไกล 31,623 คะแนน อันดับ 2 นายอิทธิเดช แก้วหลวง พรรคเพื่อไทย 17,931 คะแนน อันดับ 3 นายพีระเดช คำสมุทร พรรคภูมิใจไทย 15,914 คะแนน เขต 7 ค่ะ อันดับ 1 ดร.พิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน พรรคเพื่อไทย 31,588 คะแนน อันดับ 2 นายประหยัดเสียงดัง พรรคก้าวไกล 25,889 คะแนน และอันดับ 3 นางสาวมิรันตี บุญแก้ว พรรคภูมิใจไทย 18,153 คะแนนสำหรับผลคะแนนดังกล่าวค่ะทำให้จังหวัดเชียงรายได้สสพรรคเพื่อไทย 4 เขต และพรรคก้าวไกล 3 เขต โดยก็มีหลายเขตเลือกตั้งค่ะที่ผลออกมาเหนือความคาดหมาย เช่นเขต 1 ซึ่งก็เป็นพื้นที่เก่าของนายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษ หรือว่าหมอเอกที่ย้ายจากพรรคอนาคตใหม่มาลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็โดนข้อหาเป็นงูเห่า ถูกผู้สมัครค่ะอย่างนายชินวัฒน์ ชินอนุวัฒน์ อดีตผู้จัดการทีมเชียงรายยูไนเต็ดผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลมาชิงตำแหน่งปักธงในเขตนี้แทน โดยก็เฉือนเอาชนะผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย อย่างร้อยตำรวจเอกธนรัตน์จงสุทธนามณี ลูกชายของนายวันชัยจงสุทธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย และนางรัตนาจงสุทธนามณี อดีตนายกอบจ.เชียงรายไปได้แค่เพียง 3,000 กว่าคะแนน ส่วนเขต 3 ค่ะนายถากูลยะแสง นักธุรกิจหนุ่ม ซึ่งก็เป็นผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล ได้คะแนนนำห่างอันดับ 2 อย่างนายวิกรมเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยไปเพียง 2,000 กว่าคะแนน เขตนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหนือความคาดหมายอยู่พอสมควร เพราะเป็นพื้นที่เก่าของตระกูลเตชะธีรวัฒน์มาอย่างยาวนาน ในเขต 5 ก็เป็นอีกเขตค่ะที่เหนือความคาดหมายเพราะเป็นพื้นที่ของตระกูลวันชัยธนวงศ์เอาเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างนายรังสรรค์วันชัยธนวงศ์อดีตสสหลายสมัยย้ายจากพรรคเพื่อไทยมาสมัครในนามพรรคภูมิใจไทยถูกดร.เทิดชาติชัยพงศ์อดีตผู้อำนวยการสพป.เชียงรายเขต 4 ที่พรรคเพื่อไทยส่งลงสนามแทนนายรังสรรค์และมาชิงธงได้ในเขตนี้ไป ส่วนเขต 6 ค่ะนางจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมหรือว่าทนายหญิงมีคะแนนนำเดี่ยวมาตั้งแต่เริ่มนับคะแนนเอาชนะผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยอย่างนายอิทธิเดชแก้วหลวงชิงเก้าอี้ไปได้โดยมีคะแนนนำห่างกว่า 13,000 คะแนนส่วนแชมป์เก่าค่ะอย่างนายพีระเดชคำสมุทรผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยที่ก่อนหนีข้อหาเคยเป็นงูเห่าก็ไม่ได้รอบนี้มีคะแนนตามมาอยู่ในอันดับ 3 นอกจากนี้ค่ะยังพบว่าในจังหวัดเชียงรายในการเลือกตั้งสสปีพ.ศ. 2562 พรรคก้าวไกลซึ่งขณะนั้นยังเป็นพรรคอนาคตใหม่ชนะเพียง2เขตเท่านั้นคือเขต 1 นายเอกภพเพียรพิเศษและเขต 6 นายพีระเดชคำสมุทร ประชาธิปัตย์ป่วนหนักเดชอิดเวอร์เฉลิมชัยถอยกรูดเข้าเกมชวนกรีดนิ่มยังเข้ากรรมการบริหารไม่ได้และเพื่อไทยยังไม่เชิญเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมจากที่มีกระแสข่าวค่ะถึงพรรคเพื่อไทยจะเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลโดยให้โควต้ารัฐมนตรีว่าการ1ตำแหน่งและรัฐมนตรีช่วยว่าการ1ตำแหน่งท่ามกลางเสียงคัดค้านของคนในพรรคที่ล่าสุดค่ะแกนนำของพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ชัดเจนทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานายเดชอิศขาวทองสสสงขลาและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกระแสข่าวที่ได้เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยโดยมีกระแสข่าวว่าวันนี้คนสนิทได้มีการเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลคาดว่าไปส่งประวัติคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของนายเดชอิศว่าเบื้องต้นพรรคได้มีการมอบหมายให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้เจรจากับพรรคเพื่อไทยสรุปว่าพรรคเพื่อไทยเชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแล้วรอเพียงหนังสือเทียบเชิญอย่างเป็นทางการในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการหารือนอกรอบกับสสและกรรมการบริหารพรรคแล้วพบว่า 90% หรือเกิน 90% มีความเห็นว่าควรก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้แล้ว น่าจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลได้ส่วนการเข้าร่วมรัฐบาลจะไปทั้ง 25 เสียงหรือ 21 เสียงนั้นเมื่อประชุมกับกรรมการบริหารพรรคกับสสแล้วต้องเป็น 25 เสียงเพราะมติพรรคทุกคนต้องปฏิบัติตามสรุปต้องไปร่วมรัฐบาลทั้ง 25 คนขณะที่ในวันเดียวกันค่ะนายเฉลิมชัยก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าอาจเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของนายเดชอิศโดยที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคในวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเลสสสงขลา มีการขอมติที่ประชุมให้มอบให้กับตนเป็นตัวแทนพรรคในการพูดคุยเข้าร่วมรัฐบาลแต่ตนก็ได้มีการขอให้ถอนมตินี้ไปแล้วมีการบันทึกรายงานการประชุมอยู่แล้วดังนั้นเมื่อไม่ได้รับมอบหมายจึงไม่เคยคุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยนายเฉลิมชัยกล่าวด้วยว่าการจะดำเนินการใดๆต้องเป็นมติของพรรคและจนถึงขณะนี้ตนยังไม่เคยพูดคุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยส่วนใครจะไปคุยหรือไม่ตนไม่ทราบโดยยืนยันในหลักการใครจะไปคุยก็ไม่มีผลถ้ายังไม่ผ่านกระบวนการของพรรคการจะเข้าร่วมรัฐบาลต้องมีหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการจึงจะนำเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสจึงจะเป็นข้อยุติว่าพรรคจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมล่าสุดค่ะวันนี้ 27 สิงหาคมนายร่มธรรม ขำนุรักษ์สสพัทลุงและรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการกล่าวถึงกระแสข่าวของพรรคเข้าร่วมรัฐบาลว่าขณะนี้ความคืบหน้ายังคงเหมือนเดิมวันนี้ตนยังทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตามปกติและตามกระแสข่าวที่มีการออกมามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยว่าเราจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือไม่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเทียบเชิญอย่างเป็นทางการเหมือนเช่นที่นายเฉลิมชัยให้สัมภาษณ์ฉะนั้นถ้าไม่มีการเทียบเชิญก็ไม่มีวาระที่เราจะต้องพูดคุยกันและวันนี้จะมีการประชุมสสกันตามปกติทั่วไปไม่มีวาระเกี่ยวกับการเข้าร่วมรัฐบาลเมื่อถามว่าถ้ามีการเทียบเชิญจะสามารถนำเข้าสู่ที่ประชุมทันทีหรือไม่นายร่มธรรมกล่าวว่าต้องนัดกันต่อไปถ้ามีการเทียบเชิญอย่างเป็นทางการตามข้อบังคับต้องมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคร่วมกับสสของพรรคเพื่อที่จะมีมติต่อไปถามว่าตามกระแสข่าวที่มีการส่งรายชื่อไปแล้วมีนายเฉลิมชัยและนายเดชอิศซึ่งนายร่มธรรมกล่าวว่าไม่ทราบเพราะว่าถ้าไม่มีการเทียบเชิญหรือมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการไม่สามารถนำเรื่องนี้มาพูดคุยในพรรคได้อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมานายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการกล่าวถึงกระแสที่มีข่าวว่าพรรคจะไปเข้าร่วมรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นคุณชวนหลีกภัยกล่าวว่ามีคนกลุ่มใหญ่ภายในพรรคที่แอบไปเจรจากับรัฐบาลหรือฝ่ายอื่นแต่ไม่เคยมาแถลงในที่ประชุมพรรคส่วนจะไปร่วมรัฐบาลนั้นมีข้อบังคับที่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากกรรมการพรรคและสสเหมือนกับครั้งที่ไปร่วมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ไม่ได้เป็นมติทั้งหมดแต่เป็นเสียงส่วนใหญ่ที่จะเข้าร่วมแบบมีเงื่อนไขกับฝั่งรัฐบาลหากไปเจรจาฝั่งรัฐบาลตอบรับแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาหารือในพรรคอยู่ดีถึงตอนนั้นก็คงต้องว่าไปตามข้อบังคับแต่ตนและสสอีก 2-3 คนก็พร้อมที่จะรับมติพรรคหากมีการให้เข้าร่วมรัฐบาล
The Truth เจาะลึกจริง